สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะฮะมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผม <laughs> เป็นไงกันบ้างฮะ <laughs> วอลเลย์บอลซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกที่ประเทศเวียดนามนะครับผมก็เป็นแมตช์ที่โอ้โห <laughs> เอ้ยเกือบไปแล้วนะฮะวันนี้เกือบไปแล้วทีมไทย <laughs> นะฮะคือวันนี้ทีมไทยของเราอะชนะเวียดนามไปได้สามต่อสองเซตก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่โอ้โหกว่าจะได้มามันหืดจับเหลือเกินนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าแลกกับอะไรหลายอย่างจริงๆนะฮะในแมตช์นี้เกือบไปนะฮะสำหรับทีมไทยนะฮะเกือบที่จะแพ้ให้กับเวียดนามนะฮะแล้วเกมการแข่งขันนี่มันค่อนข้างที่จะดุเดือดตื่นเต้นสูสีนะฮะนักกีฬาไทยเราก็แทบจะเรียกว่าน่าจะกดดันพอสมควรเลยแหละนะกับเกมเจอกับเวียดนามในการแข่งขันรายการนี้อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดในเกมนัดนี้กันนะครับสำหรับการแข่งขัน ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่เวียดนามสนามแรกนะครับผมก็นัดสุดท้ายในทีมชาติไทยของเราลงสนามเจอกับเวียดนามเนาะหลังจากที่ทั้งสองทีมเนี่ยชนะมาด้วยกันสองเกมทั้งคู่นะครับทีมไทยของเราเริ่มต้นด้วยการเอาชนะอินโดนีเซียนะแล้วก็มาชนะฟิลิปปินส์ไปได้นะครับทีมละ สามศูนย์ เนาะขณะที่ทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยเขาก็เริ่มต้นในการชนะฟิลิปปินส์ สามหนึ่ง แล้วก็มาชนะอินโดนีเซียนะครับผม สามต่อศูนย์ ก็ทั้งสองทีมถือว่าผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะครับผมเวียดนามเองก็อาจจะมีตะกุกตะกักหน่อยแต่ทีมไทยของเราเนี่ยผลงานในสองเกมแรกถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับถือว่าชนะมาได้แบบสบายๆนะครับแต่ทีนี้พอมาเจอกันในรอบสุดท้ายนะสุดท้ายก็ถือว่าเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสกอร์ของทั้งสองทีมนี่มันก็เท่ากันมาหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นนี่เนี่ยชนะเท่าไหร่ก็ได้นะครับทีมนั้นก็จะเป็นแชมป์ไปครองนะครับซึ่งถ้าพูดถึงตามฟอร์มนะตามศักยภาพของทีมเนี่ยนะครับส่วนตัวผมก็ยังมองว่าทีมไทยของเราก็ยังได้เปรียบทางด้านของเวียดนามอยู่พอสมควรนะถึงแม้ว่าเวียดนามจะได้เล่นในบ้านก็จริงนะแต่ว่าด้วยตัวผู้เล่นนะครับนักกีฬาของเราเองก็ถือว่าฝีมือค่อนข้างดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วหกคนแรกที่ทางโค้ชยะนะครับนาวากาโทณัฐพลศรีสมุนนาคส่งลงสนามก็ยังเป็นหกคนแรกเหมือนเดิมเลยนะครับก็นำโดยพรพันธ์เกิดปราดเป็นมือเซตหัวเสาสองคนก็เป็นชัชชุออนโมกศรีแล้วก็อัชราพรคงยศนะครับบีหลังก็เป็นพิมพิชยากกรำโมเดลสองคนเป็นทัดดาวนึกแจ้งและก็หัตถยาบำรุงสุขนะครับแล้วก็ลิเบโรก็สลับระหว่างปีนุเป็นน้อยกับจิตรภานาหัวหนองนะครับขณะที่ทางฝั่งของเวียดนามเองเนี่ยนะครับในช่วงเซตแรกเขาเหมือนกับยังค่อนข้างลังเลอยู่นะครับแน่นอนแหละนะครับเจนที่ทันทุยซึ่งเป็นดาวตบตัวเก่งของเขานะครับเป็นหัวหน้าทีมด้วยเนาะคือก็ได้ออกสตาร์ทก่อนแต่ว่าอย่างที่เราเห็นฟอร์มของทันทุยกันนะครับผมมองว่าทันทุยเองเหมือนจะยังไม่พร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากที่เธอเองเนี่ยหายเจ็บกลับมานะครับซึ่งจริงๆก็ไม่รู้ว่าหายจริงหรือเปล่านะเออคือแค่ได้พักในการแข่งขัน เอ บี ซี Challenge Cup เนาะเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็มาลงเล่นอีกทีก็คือการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับก็แบบได้เล่นนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็เอาจริงอ่ะถ้าเธอฟิตพร้อมเต็มร้อยคุณภาพศักยภาพของเวียดนามมันก็ดูน่าสนใจมากขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ตัวเธอเองก็ยังมีการบาดเจ็บอยู่มันเลยทำให้แบบเธอเองก็เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะแล้วก็ในเซตแรกเนี่ยเวียดนามเองเขาก็ปรับเอาทางด้านของ เงียนที่บิ๊กเตียนหรือว่าน้องตู้เย็นเนี่ยไปเล่นตำแหน่งบีหลังนะครับแล้วก็ให้ทันทุยเนี่ยยืนเป็นผู้เล่นตำแหน่งหัวเสาเนาะแล้วก็จับคู่กับทางด้านของเจนตูลินนะครับเซตแรกเนี่ยเวียดนามเหมือนจะยังลงเล่นได้ไม่ไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่แล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าสามด้วยนะครับในช่วงสักเล่นไปประมาณไม่ไม่ถึงสิบแต้มอ่ะทีมเวียดนามเขาก็มีการเปลี่ยนตัวนะทีนี้พอเปลี่ยนมาปุ๊บเกมของเวียดนามก็ยังไม่ได้ดีขึ้นแต่กลายเป็นว่าเซตแรกกับทีมไทยของเราเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทำผลงานได้ได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมคือแล้วเล่นได้ไม่กดดันเวียดนามเองก็ยังสเปะสปะกันอยู่เกมในเซตแรกนะครับเรานำไปค่อนข้างเยอะนะครับเกือบเกือบจะสิบแต้มด้วยซ้ำไปนะในช่วงท้ายๆเกมนะฮะแต่กลายเป็นว่าเราปิดเกมไม่ลงแล้วก็โดนเวียดนามไล่ขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายเราก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับก็ขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับจบเซตแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าชิวๆอ่ะสบายๆนะฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะแต่หารู้ไหมนะครับผมหลังจากนั้น <laughs> เกมของเวียดนามเขาเริ่มที่จะกลับมาแล้วจริงๆอ่ะเซตสองอ่ะผมว่าทีมไทยของเราก็ยังยังออกตัวได้ดีนะต้นเกมเรายังเล่นได้ดีแต่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยตอนเรานำประมาณสักแต้มที่เจ็ดนะแต่มันขึ้นแต้มแปดไม่ได้สักทีแล้วเวียดนามก็ไล่ขึ้นมาไล่จนจนกระทั่งแซงเว้ยแซงแปดต่อเจ็ดนะแล้วก็มันก็เวลานอกทางเทคนิคเนาะรายการนี้มีเวลานอกทางเทคนิคอยู่นะเออเขาก็ขายสปอนเซอร์มานะหลังจากนั้นก็กลายเป็นเวียดนามที่แบบนำ <laughs> นำไปเยอะเลยนะฮะเออแล้วก็เราก็พยายามไล่จนกระทั่งตอนท้ายเราก็ไล่ไปทันตอนจนเสมอเนาะยี่สิบสี่เท่าแต่ว่าสุดท้ายเวียดนามเขาก็มาชนะในแต้มดิวนะครับชนะยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดตีเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งคือด้วยความที่แบบพอมันไปปลุกเวียดนามในบ้านเขาเองอะจากที่ผมว่าเซตแรกอะเขาแพ้ไปแล้วเขาแบบสภาพจิตใจเริ่มเริ่มไม่ดีแต่การว่าในเซตสองอะทีมไทยเราดันไปฟอร์มหลุดกันเองเล่นไม่ดีกันเองนะครับมีข้อผิดพลาดกันเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเลยทำให้กลายเป็นเวียดนามที่เขากลับคืนสู่เกมของตัวเองมาได้นะครับก็เลยทำให้ทีมไทยเราแพ้ไปในเซตที่สองพอเซตที่สองเราแพ้ไปปุ๊บเนี่ยเซตที่สามนะครับเวียดนามเขาเริ่มได้ใจแล้วเกมของเขาก็ก็ทำได้ดีนะครับกลายเป็นว่าเวียดนามครองเกมได้ดีกว่าทีมไทยเราเองแบบโอ้โหเราก็มีโอกาสนำแต่มันก็นำได้ไม่สุดเวียดนามเขาก็พลิกกลับมาแซงนำไปได้และกลายเป็นว่าอีกหนึ่งอย่างก็ต้องชื่นชมทางน้องตู้เย็นด้วยนะครับผมก็กลายเป็นแมตช์หนึ่งที่น้องตู้เย็นก็เล่นได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับผมรวมไปถึงผู้เล่นที่เขาส่งลงมาเป็นสำรองเนาะวีทิยูกวิงซึ่งก็เป็นหัวเสานะฮะลงมาเล่นแทนทันทุยในตั้งแต่ช่วงเซตที่สองก็กลายเป็นว่าเป็นอีกคนที่ลงมาและเล่นได้ดีนะครับผมเซตที่สามในเวียดนามก็ครองเกมได้ดีกว่าทีมไทยก็พยายามนะเออทีมไทยเนี่ยหัวเสาเราทั้งพิมพิชยาทั้งอัชรพรทั้งชวิออนก็พยายามออกสกอร์ให้ได้ดีที่สุดแล้วแหละแต่ว่าเวียดนามเขาก็ก็ทำได้ดีกว่านะครับสุดท้ายก็เซตที่สามในเวียดนามชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งเซตนะฮะแล้วเหมือนจะเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีไม่รู้อะนะฮะคือตั้งแต่ผมมาทำงานเนี่ยไม่เคยเห็นเวียดนามชนะทีมไทยสองเซตเลยนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วเวียดนามเองเขาก็สิ่งหนึ่งที่แฟนๆเขาคาดหวังก็คืออันดับแรกคือชนะทีมไทยแหละนะฮะชนะไม่ได้ไม่เป็นไรอันดับสองเขาขอเล่นห้าเซตกับทีมไทยซึ่งก็ถือว่าเขาทำได้ตามเป้าหมายนะ <laughs> คืออย่างน้อยเนี่ยเขานำไทยไป สองหนึ่ง นะครับ ถ้าเขาแพ้เขาก็แพ้ สามสอง เนาะ แต่ถ้าชนะคือชนะไปเลย หรืออาจจะชนะ สามสอง อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งก็ถือว่าเขาก็ทำได้ตามเป้าหมายที่ที่เขาคาดหวังไว้นะฮะ ก็มันก็ถือว่ามันเริ่มที่จะเข้ามาใกล้ทีมไทยมากขึ้นแล้วกับความพ่ายแพ้ต่อเวียดนามนะครับผมแล้วพอมาในเซตที่สี่เนี่ยโอเคทีมไทยของเรามันหลังชนฝาแล้วมันมันทำอะไรไม่ได้แล้วต้องพยายามทำเกมให้มันดีกว่านี้นะครับแล้วก็เราก็ถือว่าทำได้ดีในเซตที่สี่นะครับเราก็ครองเกมได้ดีกว่าชัชชุออนกลับมาตบระเบิดระเบ้อนะฮะในเซตที่สี่ชนะไปนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดตีเสมอเป็นสองต่อสองเซตนะครับทีนี้พอเข้าสู่เซตที่ห้าเนี่ยนะฮะไอตอนก่อนเกมเนี่ยดูจากสีหน้าแววตานักกีฬาเวียดนามเขาไม่ไม่ซีเรียสมากเนาะเขาก็ก่อนลงสนามเขาก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะผีกับนักกีฬาไทยนี่เริ่มเครียดกันแล้ว <laughs> ยื้อกับเรามาถึงห้าเซตได้ก็ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่ไม่ได้กดดันอะไรเยอะมากนะครับกลายเป็นว่าทีมไทยของเราเริ่มเครียดแล้วแล้วพอในเซตที่ห้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมค่อนข้างสูสีนะแต่ทีมไทยของเรายังดีที่ว่าเราเป็นฝ่ายนำได้ตลอดนะครับเราไม่ได้เป็นเป็นผู้ตามแล้วเซตห้าเนี่ยเราเป็นผู้นำมันก็ยังสบายใจได้ได้มากกว่านะครับผมก็สุดท้ายทีมไทยก็นำไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเวียดนามเหมือนเขาจะแซงได้ในช่วงปลายเกมด้วยนะครับแต้ม สิบสาม สิบสอง เนาะแต่ว่า กลับมาทีมไทยก็ยังยังได้สองแต้มติดๆกันขึ้นนำไป สิบสี่ สิบสาม นะฮะก็ได้ match point นะครับสุดท้ายก็เป็นทีมไทยที่สามารถปิดเกมชนะไปได้นะครับที่คะแนน สิบห้าต่อ สิบสาม คะแนนนะครับในเซตที่ห้าก็ถือว่า เออโล่งไปนะครับในเกมนัดนี้นะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างคือถามว่าเสียหายไหมกับการชนะเวียดนาม สามสอง มันก็ไม่เสียหายหรอกแต่ว่ามันก็อาจจะเสียฟอร์มนิดหน่อยที่แบบว่าเราอุตส่าห์แบบจัดตัวหลักจัดชุดใหญ่ไปเล่นขนาดนี้เนาะแต่ก็เล่นกับเวียดนามห้าเซตนะฮะอันนี้ก็ทุกท่านลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่า ชัยชนะของทีมไทยที่มีต่อเวียดนาม สามสอง เนี่ยนะครับในการส่งชุดใหญ่ไปเล่นถือว่าเขาคิดถูกแล้วใช่ไหมอย่างที่เราเคยทำคลิปพูดคุยกันไปผมว่าถ้าเราส่งผู้เล่นสำรองส่งเด็กๆไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแพ้มามันก็ยังโอเคนะครับคือให้เวียดนามเขามีความสุขชนะในบ้านไม่เป็นไรหรอกนะแล้วเราค่อยกลับมาส่งตัวหลักไปเล่นในบ้านแล้วค่อยชนะเวียดนามในบ้านเราก็ได้นะครับแต่การว่าผู้ใหญ่เราก็มองว่าเอาเราก็ไม่อยากแพ้เวียดนามเนาะเออแล้วก็ส่งตัวจริงส่งตัวหลักไปเล่นซึ่งก็สุดท้ายก็ไม่แพ้นะฮะชนะไป สามสอง ก็ก็เกือบไปเหมือนกันก็บ่งบอกให้เห็นเวียดนามตัวนี้ศักยภาพของของพวกเธอเองก็ขยับขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันเนาะในตอนนี้นะฮะซึ่งผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในเกมวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับน้องตู้เย็นนะครับเงียนที่บิ๊กเตียนทำไปได้ สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับชัชชุออนนี่ทำไปได้ ยี่สิบเก้า คะแนนในเกมนัดนี้นะฮะก็ตอนนี้มันยิ่งมีประเด็นดราม่าของนักกีฬาเนาะในโอลิมปิกเกมนะฮะซึ่งก็ <laughs> นะก็ทุกท่านก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันตัวผู้เล่นของน้องตู้เย็นเนี่ยนะจริงๆกระแสในบ้านเราผมว่าส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยแล้วแหละกับการที่น้องตู้เย็นเนี่ยมาเล่นในประเภททีมหญิงเนาะแล้วมันก็แบบโอ้โหคือเล่นแล้วมันมันเห็นชัดเจนนะว่าคุณภาพศักยภาพของเธอเองคือมันโดดเด่นกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในทีมนะฮะคือถ้าสมมุติว่าเราตัดน้องตู้เย็นออกไปสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเวียดนามมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะเออฟอร์มผู้เล่นของเวียดนามเขาก็อาจจะจะ drop ลงไปแล้วก็พอเขามีตู้เย็นอยู่ในทีมเนี่ยมันมันจังหวะบางจังหวะมันชี้เป็นชี้ตายเขาสามารถที่จะแบบเสกสกอร์ให้กับทีมได้เลยอ่ะนะฮะสามารถผลิตสกอร์ให้กับทีมได้เลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดได้เปรียบของทางเวียดนามเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ก็ถือว่าทีมไทยของเราก็เกือบเหมือนกันฮะเกือบโดนทางตู้เย็นไปเหมือนกัน ยังดีที่สุดท้ายเราชนะมาได้สามต่อสองเซตก็กลับไปปรับปรุงแก้ไขกันใหม่แล้วกันนะฮะทีมไทยในการแข่งขันสนามที่สองนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะเล่นกันในวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะตัวผู้เล่นของเราผมมองว่าไม่น่าจะหลุดจากนี้หรอกนะครับเราน่าจะยังใช้ผู้เล่นตัวหลักชุดนี้ไปแข่งขันเหมือนเดิมนะขณะที่เวียดนามเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าพวกเธอจะส่งชุดไหนมาเล่นนะครับจะส่งชุดใหญ่มาหรือเปล่าหรืออาจจะพักบรรดาตัวหลักแล้วให้บรรดาตัวสำรองได้ลงสนามแข่งขันในสัปดาห์ที่สองหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะเออก็เดี๋ยวรอติดตามกันในสัปดาห์ที่สองที่จังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนเกมในรอบชิงอันดับที่สามเนี่ยก็เป็นถือว่าค่อนข้างพลิกล็อกเนาะนะฮะทีมชาติฟิลิปปินส์เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียของโค้ชชำนาญไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับฟิลิปปินส์เองก็จบเกมในอันดับที่สามของการแข่งขันไปครองนะครับผมอ่ะก็ยินดีกับทางฟิลิปปินส์ด้วยนะฮะส่วนอาจารย์ชำนาญเองก็คงต้องพยายามปรับปรุงเกมแหละนะครับคือแกเข้ามาปีแรกก็อาจจะยังทดลองตัวผู้เล่นทดลองระบบของทีมกันอยู่ก็หวังว่าอนาคตก็น่าจะดีนะครับเพราะเป้าหมายของทีมอินโดนีเซียก็คงเป็นการคว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันซีเกมนะฮะในปีหน้าอยู่แล้วส่วนรางวัลบุคคลนะครับผมตอนนี้เนี่ยทางแฟนเพจของซาวานะฮะสมาคมวอลเลย์บอลแห่งอาเซียนเขาได้แจ้งมาแล้วนะครับผมหัวเสายอดเยี่ยมสองคนก็จะมีชัชชุอรโมกศรีแล้วก็อัชราพรคงยศนะครับได้ไปสองคนเลยนะสำหรับทีมไทยบีหลังยอดเยี่ยมนะครับเป็นเหงียนที่บิ๊กเตียนน้องตู้เย็นของเวียดนามนะครับบอลเร็วยอดเยี่ยมนะครับเป็นดินที่จาซางของเวียดนามนะฮะก็ได้ไปนะแล้วก็อีกคนก็คือทีอากากาเต้ของทางฟิลิปปินส์เซตยอดเยี่ยมนะครับเป็นจูเลียเดกุสมันนะครับผมหรือว่าเจียเดกุสมันนะของฟิลิปปินส์นะตัวรับอิสระยอดเยี่ยมเป็นปีนุชแป้นน้อยแล้วก็นักกีฬายอดเยี่ยมนะครับเป็นชัชชุอรโมกศรีของทีมไทยนะครับที่ได้ไปนะอ่ะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อในสัปดาห์ที่สองนะครับของศึกซีวีลีกสองพันยี่สิบสี่นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะคิดเห็นยังไงกับเกมนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ